เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำอุ่นนะทุกคน ใช้ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ใช้ซุปไก่ก้อน หนึ่ง ก้อนนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเราต้มน้ำซุปอ่ะ หนึ่งก้อนเนี้ยมันจะใช้กับน้ำหนึ่งลิตรใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เราทำน้ำเกรวี่มันก็จะมีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นนะคะ เราก็เลยใช้หนึ่งก้อนค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ละลายค่ะ ใครสะดวกเอาไปตั้งไฟนะคะ ก็ได้เหมือนกัน อันนี้เปิดน้ำออกมาจากก๊อกค่ะ มันก็จะเป็นน้ำอุ่นที่ค่อนไปทางร้อนนะคะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวละลายแล้วนะคะ ไปไปเริ่มทำกันเลยจ้า เราจะละลายเนยค่ะทุกคน แต่ว่าเราจะใช้ไฟอ่อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเขียนอัตราส่วนไว้ให้ค่ะ เป็นเนยจืดนะทุกคน เนยละลายแล้วนะคะ ใช้แป้งค่ะ เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ แล้วก็จะต้องแบบว่ารีบๆกวนนะคะ ต้องทำเร็วจริงๆค่ะขั้นตอนนี้ เนยกับแป้งละลายเข้ากันดีแล้วนะคะทุกคน ต่อไปเราจะ เติมน้ำซุปที่เราเตรียมไว้ค่ะ ค่อยๆเติมนะคะ แล้วก็กวนค่ะ ข้นเกินไปก็ เติมค่ะ นี่ค่ะ มันจะเร็วมากนะทุกคนก็จะต้องใช้ความไวนิดนึง กวนเร็วๆด้วยค่ะ มันจะต้องกวนตลอดเลยค่ะ นี่ค่ะ การกวนเร็วๆแบบนี้มันจะทำให้ น้ำซอส ของเรา เนียนนะคะ พอมันเริ่มเคลือบแบบนี้เราจะใส่ พริกไทยนะคะ พริกไทยดำค่ะ มีความรู้สึกว่าน้อยไป เพิ่มอีกนิดนึง ไม่นิดนะเนี่ย <laughs> เพิ่มอีกเยอะเลย แล้วแต่ความชอบนะคะ ถ้าเด็กๆกินก็อาจจะลดปริมาณค่ะทุกคน เนียนสวยมากทุกคน เคล็ดลับก็ไม่มีอะไรนะคะ แค่กวนเร็วๆค่ะ แค่นั้นเอง โอเค เสร็จแล้วค่ะ น้ำเกรวี่ซอสนะคะ สำหรับ กินคู่กับสเต็ก กินคู่กับมันบดนะคะ เป็นวิธีง่ายๆ ใช้เครื่องปรุงก็ไม่เยอะด้วยค่ะ แต่ว่าข้อสำคัญก็คือเวลากวนจะต้องกวนให้เร็วตลอดอย่าหยุดกวนนะคะ วันนี้อีฟต้องขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชมทุกๆวิวเลยค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ สวยงาม